ฮะ อะไรวะเนี่ย แม่ในที่สุดเกมนี้ก็เปิดตัวสักทีนะฮะ คิดอยู่นาน เอาดีไหมตัวเต็ม ก่อนอื่นใส่ชื่อก่อน ยูเนียน เนียน โทษทีฮะ เกิดมาเป็นผู้หญิงครับ คือกับเกมนี้ผมยังไม่ถนัดปั้นหน้าไว้ผม ปั้นหน้าไม่เก่ง หาที่แม่งดูใกล้เคียงผมที่สุดดีกว่า ตาประมาณนี้ได้แต่ ปรับโหนกนะ จมูก อันนี้จมูกงุ้มไปฮะ จมูกผมไม่งุ้มขนาดนี้ ขอดูอันนี้หน่อย นี่ขายอยู่ ขอบตาดำๆนี่ ก่อนอื่นผมเอาหูฟังออกก่อนดีไหม ปกติชีวิตจริงผมไม่ใส่หูฟังแบบนี้นะฮะ ผมใส่เป็น in ear ก็ขอดูนี่หน่อย เขาหน้า ผมอยากเอาบัตเตอร์ออกว่ะ ส่วนผมไม่ เปลี่ยนทรงผมก่อน ไหนๆก็ไหนๆ อันนี้ทรงนี้ ยังไม่เหมือนฮะ อันนี้ได้ ความยาว ตอนนี้ผมก็ ปัจจุบันมันก็ยาวประมาณนี้ ตอนนี้ผมดำไป ผมชอบ detail มันว่ะ <laughs> ติดใช้ตั้งแต่ demo คือตัว demo ผมก็กดไว้เว้ยแต่ว่า ไม่ได้อัด กะแบบปั้นเพลินๆ อยู่เกลียดชุดชิบหาย <laughs> ผมเอาพลาสเตอร์ออกยังไงวะ ผมหาแป๊บ ดูแป๊บนะ นี่ไง ไม่ใช่อันนี้ดิ กดผิด โทษ นะครับ มาอยู่ในแต่ง ตัว หุ่นก็ใกล้เคียงนะ ผอมๆ แห้งๆ แต่เกลียดชุดชิบหาย ขอเปลี่ยน เอาใส่กางเกงกัน กางเกงอยู่ไหนวะ โอเค เสื้อผมชอบใส่เสื้อสีขาวนะฮะ นี่ อันนี้ต่างกันยังไงวะ อันนี้โอเค ส่วนเสื้อ เป๊ะฮะ เป๊ะ ผมชอบเสื้อ oversize ใส่ชุดทางการ มี preset ของมันไหม ปกติชุดทางการ แป๊บนึง ขอดู preset หน่อย นี่ชุดนี้ดูดี ไปฮะ ใส่รองเท้า คาชู สีดำ ติดตาม มารองเท้าดำอะ Everything is black ต่อไปชุดนอน ผ่าน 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 ไปดูของประดับอะ เออ ใช่ สำคัญ แว่น ผมใส่แว่นนะ โอ้ ต้องมาปรับใส่ทุกชุดด้วย แป๊บหนึ่ง ขอใส่แป๊บหนึ่ง ไม่ ตอนนอนไม่ใส่ ไม่ใส่ ตอนนอนไม่ใส่ ใครก็ใส่แว่นตอนนอนวะ นี่ชุดว่ายน้ำ ใส่ไปฮะ เดี๋ยวจมน้ำมองไม่เห็น ไม่ ครบถ้วนกระบวนความฮะ เป็นแว่นดำอันนี้ เจ๋งเป้ง ขอดูนี่หน่อย โหมดภาพถ่าย ยิ้มมุมปาก <laughs> ต่อไป 5 โพสต์ ขอดูนี่หน่อย ปิ้ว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  ยิงเงินนะ ยิงเงิน เงินเยอะครับ smooth ดีจริง โอ้ ทำดีนะ ทำดี ผมว่าผมดูจะจมกับตรงนี้นานไปว่ะ เดี๋ยวตัดข้ามไปตอนใช้ชีวิตดีกว่า ไปครับ มา เข้าเกมสักทีฮะ แอบ frame rate ตกนิดนึง ไอ้หนุ่มอย่ายิ้มเยอะหนุ่ม อันนี้คือผมมันยังไม่ได้บังคับนะฮะ มันเดินไปหยิบของมันเอง มาดูวิธีการใช้ชีวิตของตัว ซอยโซยใช่ ดูการนั่งอ่านหนังสือ เฮ้ย เขียนนั่งหนังสือเขียนไดอารี่ ดูตั้งใจดูจริงจังกับตัวผมเองอะ ดู การคิดเชิงวิพากษ์ ธรรมดาที่ไหนไง โอ้โห ผมว่า ต้องออกไปทัวร์เมืองกันสักหน่อยฮะ ไปไหนดี อันนี้เขาบอกว่าเมืองนี้อิงมาจากอเมริกาฮะ แต่โซนไหนของอเมริกาวะ สตูดิโอ นี่ไปชายหาดเปล่า เมือง GTA ป่ะเนี่ย เรามาดูการเดินทางของที่นี่กันดีกว่าครับผม มาดูขนส่งที่นี่ดีกว่า กิ้งกอง โอ้แบบ ผมชอบนะ มันไม่มีแบบ จังหวะแบบ จังหวะยังไงวะ จังหวะแบบ ตอนที่เราเปลี่ยนฉากอะ ดูหน้านี่หน้าใส่กิ๊กกกูอีก เนี่ยไปรถเมล์ สาย 0812มีพนักงานเก็บตั๋วไหมฮะ สวัสดีครับ อ้าว ยาวไปฮะ ฮัลโหล เกม อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค ผมมาถึงหาด กันนะฮะ มาเดินชมเมืองซะหน่อย ย้ายเข้าเมืองมาใหม่ๆ เจอคนแก่ครับ สิ่งที่เราควรทำคือยังไงครับทุกคน เดินหนีครับ หยอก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 
Ah. <laughs> Yampana. Chalulate. <laughs> Mu Nibi.
กูคุยกับใครเนี่ย
Swandi. Yabi, Farah.
ตอนนี้มีคนแก่มาชวนคุยนะฮะ
Kovijane Willinem. <laughs> Ah.
ถามว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
Judesa. Luminaruti.
เนี่ยไม่เห็นแดดนะ
Wavan. Sotuli Duntio.
เนี่ยเปรี้ยงป้างขนาดนี้ ผมขอดูช้อยหน่อย อ้าวนั่นไง กูไปชนนิดเดียว
Oh,
เอาถ้าอ้าวห
Anzu? Oh,
นูพอจะรู้ไหมว่าห้องน้ำไปทางไหนอะหนู
Siora. Kondini Huh? Kuzu Vansu.
อ๋อห้องน้ำเหรอครับ
Ah. Masi.
อ๋อ นู่นฮะ ทางนู้นฮะนะ
Koronzi. Ipsy. Futa. Lerna Jepret.
เดินตรงไปทางนู้น โอเคขอบคุณมาก
Ah. <laughs>
อ้าว
Yampana. Chalulate. <laughs>
เอานะกลับมาก่อนผิดทางนะ
Munibi.
ทางนู้น โอ้ย
Chinitila.
ยิ้มอ่อนกู
Oh, <laughs> Tamansi. Oh, Lalum.
นั่น อ้าวหนูจ๊ะ
Oh,
หนูพอจะรู้ไหม
oh.
Oh,
ว่า
Kanduvi?
Siora.
ห้องน้ำไปทางไหน
Yamu Yamu?
Kuzuvanzu.
ห้องน้ำเหรอ
Ah.
นู่น
Koronzi
ทางนู้น
Gonfila.
Futata.
Ah, hmm.
โอเคไหม ไปนะป้า
Blarno Juprichi.
ทางนู้นนะครับ
Ah. <laughs> Yampana.
อะไรวะ
Chalulate. <laughs>
ชี้ไปทางหนึ่ง เดินไปอีกทางหนึ่ง
Munibi.
เพราะผมไม่ควรจะมายุ่งกับตรงนี้นะฮะ
Hmm?
Joyaleo.
นี่ดูนี่นะป้า
Rovi.
Benza?
ปิ้ว
Oh,
Pamplelane.
คือผมจะบอกว่า
wawa.
Rawanarem.
ผมเนี่ย
Gorilla Zestra.
เคยเรียนคาราเต้มาก่อน เตะโชว์ให้ดูเห็นไหม
Blinkety flop.
Hey-ya.
ป้าคิดว่าเป็นไง
<laughs> Quibali
ผมเก่งไหม
Lakipsi.
Zubul.
โคตรเก่ง
Nia.
Piragani Jamong.
Kolano bua.
Surayante.
นี่คือกูชวนเขาคุยไปทั่วเนี่ย ผมบอกผมจะสัมภาษณ์คนในเมืองนี้ไปทั่วฮะ
Kemigrama.
อ่ะ ป้าปวดเข่าใช่ไหม
Lamangsi.
งั้นผมแนะนำป้าไปหาหมอกระดูกนะฮะ
Oh?
Tuver de Quivi.
หม
So
Vikanivo.
อในออโถนี่ก็คือ
Fluntomua.
Belatia
เก่งมากถูก
Oh,
we
ต้อง
Bantula.
Yatueva.
ผมว่าป้าต้องไปนะครับ
Aha.
Falida.
Hanaroven?
แกถ้าป้าอายุมากขึ้นกระดูกป้าก็อาจจะไม่ค่อยด
Hantu? Oh, Chu.
ี
Ah.
เพราะงั้น
<laughs>
เชื่อผมนะป้า
Yampana.
ค่ารักษาพยาบาลไม่แพงจริง
Chalulate.
โอ้
Muni.
มึงเดินผ่านตัวภาพป้าไปงั้นดิ อย่างคราวที่เราจะต้อง เดี๋ยว ขออีกที ความ smooth นี้มัน ตัวเกมมันอยู่ในช่วงพัฒนาฮะ เข้าใจได้ แต่ผมต้องมาดูก่อนว่าตอนนี้มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม มีข้าว ปิดว่ะ หิวข้าว ยิ้มอ่อน ผมชอบการเจนภาพของเกมนี้มากฮะ อ้าว ป้า
Huh. <laughs> Kemigrama.
ป้ารู้ไหมผมมาจากไหน
Plisma Varan.
ผมมาจากประเทศไทย ที่แบบชกมวยแบบ
Ellen Kula.
เนี่ย อยู่ในมวยไทย
Kafridu.
บ็อกซิ่งจิ้ว
Renivio.
Plustera Nimbo. Hey Desmo.
ป้ารู้จักมวยใช่ไหม
Koza.
ป้าบอก เดินหนีกันฮะ เฮ้ย มีไมค์ว่ะ ผมโชว์เป็นแบบเดี่ยวไมโครโฟนได้ไหม
Huh.
คีย์บอร์ดกดไม่ได้ครับ
Tom? Quiver clay. <laughs> Huh.
คุยกับใครอ่ะ
Yesy.
NPC เกมนี้ชอบคุยคนเดียวอะฮะ ยืนจ้องหน้านะนี่ เคนโตะคาเนโกะ อ้าว เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
Ah. <laughs>
โคนิจิวะครับผม
Yampana. Chalulate.
เกงกิเดสกาครับ
<laughs> Oh.
เกงกิเดสกา อ้าวเป็นมองไปไหนอะ
Anzu? Oh. Vondi Mikomdu.
น้อง
Huh?
พี่อยากจะถามว่า
Suvan Zulu.
ร้านทาโก้อยู่ตรงไหนเหรอ นู่น
Koronzi? Kipsi. Guram. Blarno Chiprechi.
เดินตรงไปนะครับ ทำไมมีแต่คนมาถามทางผมวะ ผมก็เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองเนี่ย เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ๆ มีแต่คนถามหา ถามทาง ถามไปนู่น ถามไปนี่
Huh.
เขาคุยอะไรกันวะ
Kemigrama. La Mangsi.
นี่นะ
Manitoba. <laughs> Oh.
ไปดีกว่าครับ ผมว่าต้องไปเดินดูจุดอื่นๆในเมืองนี้ต่อเว้ย แต่แบบชายหาดมันก็น่าเดิน อยากเดินชายหาดต่อ ผมไม่ค่อยได้มาเดินชายหาดแบบนี้นะ เอาจริงๆผมไม่เคยอยู่ประเทศแบบนี้
Swandi. Yabi, Farah. Kovejeno. Willie Nemo.
อะไรวะ
<laughs> Ah. Judesa, Lumonaruti.
คือคุยอะไรกันฮะ ตอนนี้ผมต้องมาเปิด Google Map หาทางไปต่อ หน้าตาเคร่งขรึมครับผม เคร่งเครียด
Ah, Belovin.
อ่ะกลับมาคุยกับไอ้หมอนี่ต่อ
Kenshana, Ranti,
อ้าว
Riminitan Sante.
เถียงกันบ่
Siro Tirano Datu.
สู เอ้า คือยังไงครับ มันมาคุยกันก่อน คุณมาเถียง บางทีชาวเมืองก็ชอบทำอะไรแปลกๆแบบนี้ฮะ อ๋อ พนักงาน เป็นพนักงานนี่เอง ขอกินทาโก้หน่อยครับ 5M 5 บาท อร่อย นี่คือ ทำไมไม่เข้าไปข้างในอ่ะ ปกติฟู้ดทรัคต้องอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ คราวหน้าเข้าไปอยู่ข้างในนะฮะ
<laughs>
จะได้ดูเป็น
Trimple Pre.
พนั
Ah.
กงานหน่อย
<laughs> Nyakozi.
ครับ มีฝรั่งมังค่าครับผม เดินมาเหมือนจะอยากถามทางเรา
Oh. Konduvi.
เซียนรังมาวะ
Sio.
ขอโทษนะน้อง
Yamo Yamo.
น้องเห็นไหมว่าฟู้ดทรัคทาโก้อยู่ตรงไหน
Gonfila. Suvan Zulu.
ฟู้ดทรัคทาโก้อ่ะ เนี่ย
Koronzi. Leonard de Preci.
อยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย โอ้ขอบคุณมากน้อง เฮ้ย อยู่ตรงหน้าแท้ๆคุณผู้ชม ผมว่าผม วิ่งไปดูน้ำดีกว่า แบบกระตุกนิดนึง และนี่คือทาน้ำมันดินครับ ไม่ทันเห็น นี่ฮะ น้ำ สู่ความเวิ้งว้างครับผม จะได้ว่ายน้ำ ไหน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนสนุกในเมืองนี้นะฮะ เดินทัวร์สวนสนุกกันดีกว่าครับในวันนี้ มี surfboard ขอย้ายเข้าไปดูข้างในก่อนครับ ข้างในมีอะไรให้ดูบ้าง เฮ้ย มีม้าหมุนฮะ เหมือนจะมีซุ้มขายตั๋ว มี อะไรบ้าง มีรถไฟเหาะน่าจะใช่นะ ซื้อตั๋วอะไรไหม กดไม่ได้ครับ มีฮอทดอกขายฮะ เฮ้ย นั่นไงพนักงาน พี่ครับ ขอซื้อตั๋วหน่อย ขอซื้อตั๋วหน่อยครับพี่ ผมอยากเข้าไปข้างในฮะ ขอซื้อตั๋วหน่อยครับ ขอซื้อ เอา ไม่ได้ขายตั๋วเหรอ ตอนนี้ผมก็มาเดินอยู่ข้างใน คล้ายๆกับอาคารร้านอาหารแต่ว่า ขอหน่อยเถอะ ปกติผมแบบชอบตู้
Ah!
ปกติผมชอบตู้คีบมากนะฮะ
Wedgie.
แต่ ขออีกที หยิบขึ้นมา เอาใหม่
Ah! Oh. Greenbowechi.
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกนะฮะ เหมือนกับว่าโซนพาข้างนอกนั้นจะเปิดแล้วนะครับ ดู ทุกอย่างในสวนสนุกตอนนี้ทำงานหมดฮะ มันมีอยู่อันนึงที่ผมอยากไปตั้งนานเว้ย มา ไอ้สิ่งนั้นมันก็คือ โคตรแม่น ทีนี้ผมก็ได้ไก่งวงมาเป็นของสมนาคุณนะฮะ อยู่นี่ปะวะ ไก่งวงเหรอ หยอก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 ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง นี่อย่าไปซื้อตั๋วนี่ขึ้นรถไฟเหาะดีกว่าฮะ ขอ time skip นิดนึง เดินไวๆหน่อย มาฮะ ขึ้นรถไฟเหาะกัน ให้คุณผู้ดูมาดูกันว่า รถไฟเหาะเป็นยังไงนะฮะ ขอดูเมืองวิวข้างๆหน่อย เฮ้ย ซิ่งไว้ฮะ สุดยอด เกมดี ผมชอบแบบนี้ อยากจะนั่งรถไฟแบบนี้ยาวๆ ขอแบบยาวๆกว่านี้ เอา อ๋อมีอีกทีหนึ่ง แม่ตัวเท่านี้แต่คุ้ม2ทีนะฮะ คุณผู้ชม คุ้มค่าคุ้มราคา อี กูดูแค่นี้กูก็ <coughs> motion sickness เนี่ยเมาจริง มาฮะ คราวนี้มาเป็นไวกิ้ง ไวกิ้งนี่คล้ายๆคั่วกิ้งไหมฮะ โว้ว เอาจริงไหมเกมเท่านี้ซื้อมาไอเนี่ย ซื้อมานั่งไอเครื่องพวกนี้ผมว่าคุ้มเลย ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น มานั่งเนี่ย คุ้ม เสพบรรยากาศในเกมเหมือนมันอยู่ในเกมจริงๆ เอาแค่นี้เหรอ ขออีกทีนึงดิ เอา เชิญกูออกมาเฉย แต่ก่อนขอดูอันนี้หน่อย นี่ไงเครื่องวัด ค้อนมา เอ้ย เอี่ย เอา คะแนนไม่ขึ้น โอเคฮะ วันนี้ก็น่าจะสาแก่ใจผมอยู่นะประมาณหนึ่ง กับการมาชมเมืองกับเกม INZOI นี่ ถือว่าเป็น เกมที่ดีฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ยังไงดี เดี๋ยวค่อยคิด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย